มาครับพี่น้อง แกงส้มปลาพงนะครับ แกงส้มปลาพงกับหัวพร้าวครับพี่น้อง แกงส้มขามเปียกนะครับ นี่ครับพี่น้องส้มขามเปียกครับ ไล่ส้มขามเปียกก่อนพี่น้อง ใช้น้ำน้ำส้มขามเปียก หน่อยก่อนนะครับ ถ้าไม่เปรี้ยวตัวเดียวเราก็ใช้เพิ่มได้นะครับ ถ้าความเปรี้ยวไม่ได้ ถ้าความเปรี้ยวไม่ได้เราก็ใช้เพิ่มพี่น้อง ถึงก็ใช้เคยพี่น้องเคยโชนพูนพูนนะครับ แล้วก็กูเล่งกูเล่งกับกูเล่งกูเล่ง อ่ากูเล่งกูเล่ง ไอ้ไอ้เคยมันละลายดีนะครับ รอจังหวะน้ำมันน้ำมันเดือดน้ำมันปรุงนะครับเราก็ละลายละลายเคยไปข้าง อ่าละลายเคยไปข้าง อ่า เครื่องแกงส้มครับ อ่าเครื่องแกงส้มครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็นำแกงเดือดแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ปลาได้เลยครับใส่ปลาได้เลย แกงส้มขามเปียกปลาพงใส่หัวพร้าวนะครับพี่น้อง อ่าใส่ปลาเลยครับ เวลาใส่ปลาแล้วห้ามคนนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าคนเนี่ยมันจะทำให้ข้าวนะครับ แล้วก็ ใส่หัวพร้าวเลยครับพี่น้อง หัวพร้าว ดูน่ากินดูน่าร้อยพี่น้องเอ้ย กระจายหัวพร้าวไปทั่วๆนะครับ ลอยเดือดนะครับ ลอยเดือดลอยปรุงถึงเดี๋ยวก็ชิม ชิมแล้วว่า เติมได้มั่งนะครับ น้องปรุงแล้วนะครับปรุงแล้วปรุงกัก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 แล้วนะครับ น้ำตาลครับเติมน้ำตาลก่อน ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับอย่ามาก แต่เดี๋ยวคอยชิมได้นะครับถ้าไม่ถึงเกลือก็ ความเค็มไม่ได้ก็คอยเพิ่มนะครับ ทำไปทำมามือได้ลาพี่น้องเออ ไว้เซ็ตคำแล้วครับคำแล้วลาวครับพี่น้อง ชิมได้ครับ ร้อยไม่ร้อยนะครับ ขาดอะไรมั่งนะครับ ต้องเป่าให้ดีพี่น้องเออ เดี๋ยวปากพองเดี๋ยวลิ้นพองฮ่าฮ่านะครับ อืมรสชาติ ร้อยเลยครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟกับพี่น้อง ชิมก่อนครับพี่น้องพอครัวชิมก่อนนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องเขาเรียกอ่าเขาเรียกว่ายิบชิ้นปลามันโบราณก็ว่านะครับยิบชิ้นปลามันฮ่าฮ่า ชิ้นลาวทองตรงนี้ครับพี่น้องร้อยว่าเพื่อนนะครับ พอครัวชิมก่อนนะครับ อืม พี่น้องเออ ร้อนกับร้อนฮ่าฮ่านะครับ อืม ร้อยกับพี่น้องสุดยอดกับสุดยอด ร้อยกับ ร้อยกับพี่น้อง สุดยอดครับ